อันนี้ของนาย
กินใจมาก ชอบเพลงแบบนี้
ยกครับมานี่ครับ ยกครับมานี่ครับยกครับมานี่ครับ
คนนั้นน่ะโคตรน่ารักเลย
ใครเหรอ
นุ้ยคนนั้นคนที่ใส่แว่นน่ะ
อ๋อ
อยากดูอยากที่ให้สาวมองปะ อยากให้สาวมองปะตูดพอสักคำหนึ่ง
เออผมไม่สูบของไปนั้นนะ
สักคำนะสาวมองแน่นอนมันเท่ใช่
จะดีเหรอ จะดีเหรอ
ดี
ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวครั้งเดียวก็ได้ครั้งเดียวเท่ สาวมองอยู่สาวมองอยู่ smart มาก
วันนี้เหรอ
ใช่แบบนี้แหละสาวติดตึมแน่นอน คนนั้นโคตรสวยเลย
แบบนี้เหรอ
ดี โคตรเท่อะ
ป่านอย่าบอกว่าแกชอบพี่เขานะ
ก็ใช่นี่แกก็เขาทั้งหล่อทั้งร้องเพลงเพราะแถมยังน่ารักด้วยนะเว้ย
ป่านแต่พี่ก็ดูดบุหรี่ไฟฟ้านะ
แกแพ้ควันด้วยนะป่าน
ก็ ก็ไม่เป็นไรไปก็ความรักมันห้ามกันไม่ได้มึง
ป่านแต่เขาดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนาะ
แกแพ้ควันนะป่าน
ยายป่านสติหน่อย
แกไม่เคยรักใครเลยเหรอ
ไป จากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลาให้แก
พี่กัปตันคะร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะนี่แล้วค่ะ
ผมครับ
แกดูหนังเรื่องนี้ยัง
ดูแล้วสนุกวะ
เหมือนสแน็คไหม
เป๊ะอะ
เหมือน
บ้า
แกหน้าเหมือนผีจ้า
ไม่เหมือน
ไอ้ดูดี
เหมือนจะดูดีๆหยาด
ฉันน่ะเหมือนหยาด
ไว้
อะไร
หยาดพิรุณ
กล้าจะมาเหมือนหยาด
เออ เหมือน
นี่แหละ
อุ้ยมึง
ฉันไปดูมาแล้ว
พี่กัปตันมา หล่อ นี่เราเตรียมแว่นดำมาแล้วเขาบอกว่าใส่แล้วมันจะได้ไม่รู้ว่าแอบมอง หนู
เพราะกูไม่ได้อยู่สิบเอ็ดเส้งไหนเลยไง
แล้วสิบเอ็ดเท่งอ่ะ
สิบเอ็ดเส้งกูมันพูดยากไม่ไม่รู้ไม่รู้จักเหมือนกัน
อย่างกับควันยุงเลยอ่ะโอ้ย
อ่าเส้งแซ่
อะไร
อย่าเถียงบ้านเดียวกันนี้
นี่
แล้วเหมือนเห็นเวลาไปส่งของไปรษณีย์มันเขียน
ไม่เคยเขียนตรงนั้นเพื่อนเพราะบ้านกู
บนเซเว่นก็เขียนว่าเซเว่นเก้าเซ็ง
ไม่ไม่ไม่ตรงนั้นบ้านกูอยู่เขาลูกช้าง
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย